เออเออเอยเอยหลังจากที่เฮาสลบไป ตอนนี้เฮาก็มาต่อจาก part ที่แล้วครับทุกคน และตอนเนี้ยเฮาก็ได้เกสรดอกไม้มาแล้ว สีชมพู ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยภาพมุมกล้องเกมรู้สึกว่าเอียงเป็นอย่างมาก แล้วก็ลักษณะเนี่ยเหมือนวันสิ้นโลกเลยครับทุกคน เพราะว่ามีจันทรุปราคาที่คอยกำลังส่องแสงเปล่งประกาย แล้วก็ซากปรักหักพังตอนนี้เริ่มสีลาวแล้วครับทุกคน ทุกคน ทุกคนมา โอเค จังหวะนี้เฮาเดินเข้าไปก่อนครับทุกคน เฮ้ย เสียงนั้นมัน อ๋อ ประตูปิด เอาละ บ่ได้การแล้ว เฮาฟ้าวไปเอาลูกเพชรอันนี้เฮาดีกว่า ปึ๊บ อ้าว เอ้ย หายไปแล้ว โอ้ย ฟ้าวไปเอาเลยครับทุกคน วัตถุดิบชิ้นสุดท้ายแล้ว
นาย รีบทำมันเสร็จภารกิจด่วน ตอนนี้ฉันกำลังถ่วงเวลามันไว้อยู่
โอเค บิว ฮึบ ไปเลยครับ โอเค เรียบร้อย แล้ววัตถุดิบทั้งสี่ชนิดก็ครบตามเป้าหมาย และตอนเนี้ยผมก็ได้ไปเบิ่งยูทูบคนอื่นเขาเล่นว่าวิธีการที่สิได้น้ำยาสีเหลืองมา คือต้องเอาสูตรใดกับสูตรใดผสมกัน ก็คือสูตรนี้ครับ ปึ๊บ สีน้ำเงินนะฮะ ใส่ลงไปเลย โอเค แล้วก็สูตรนี้ครับ สีชมพูอองตองครับทุกคน โอเค ผสมกันแล้วก็จะได้สีทอง ซึ่งสีทองเนี่ยเป็นน้ำยาอันดับต้นๆของเด็กน้อยที่มันมักเลย เพราะว่าเป็นตราสัญลักษณ์ของมัน มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่ามันสิเป็นจั่งใด มา และไผที่บ่ทันรู้เรื่องนี่ มาเบิ่งหม่องนี้ได้เลยครับทุกคน เป็นสูตรวัตถุดิบการปรุงยา มีทั้งแม่เหล็ก หน้าบวม แล้วก็โตน้อย แต่ว่าในครั้งเนี้ยผมสิเอากระทัดรัดที่สุดเพื่อบ่ให้เสียเวลา มา ก็ใส่ไปเลยสิครับ เห็นบ่ ก็จะได้ตราสัญลักษณ์ของมันโดยแท้จริง
หนูอยากกินนมแล้ว เอามาให้หนูกินหน่อยเถิด
ได้ จัดไป และเวลาให้มันกิน มันจะลุกเป็นไฟครับทุกคน และพอมันเป็นไฟ ทุกคนเห็นลิฟต์แม่นบ่ เออ ลิฟต์นี่แหละ เฮาต้องเอาเด็กน้อยมันเป็นไฟไปเผา เออ เพื่อที่จะเป็นทางออกขึ้นไปข้างเทิงครับทุกคน
พูดมากนะ พูดมาก รู้จริงรู้จัง
ไม่มีทาง อึบ กินไปเลยครับ โอ้โห ฮิ ฮิคือไฟ ไฟคือฮิ โอ้โห จังหวะนี้ อิหยังน่ะ อุ้ย อุ้ย เชี่ย โอ้โห รู้สึกว่าลูกบอลนิวเคลียร์ไปกันพิโรธ และนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ หาทางขึ้นข้างบน อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องขึ้นไปข้างเทิงนี่บ่ เฮ้ย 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 ขึ้นไปทางไหนวะ เช็ด เดี๋ยว เดี๋ยว มันบอกว่าหาทางขึ้นไปข้างบน แล้วเราจะขึ้นไปโดยวิธีใด เฮ้ย แล้วภาพนี้มันโผล่มาอีกแล้วครับทุกคน รู้สึกว่า เอ้ย สัญลักษณ์นี่มันมีมาก่อนบอกวะ เชี่ย เอาแล้ว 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 ผมว่าบ่แม่นแนวแล้ว ไป เอาเด็กน้อยไปเผากันก่อนดีกว่า ชึบ ไอ้ อ้าว โอ้ย ลืมเบิ่งไฟ โอ้ย ตายแล้ว เราลืมดูไฟนะฮะ เมื่อกี้ เขาบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบน โอเค มันเป็นไฟแล้วครับทุกคน และจังหวะนี้ แล้วก็จะได้เผาเถาวัลย์ครับทุกคน โอเค เรียบร้อย เอาละ ขึ้นไปข้างเทิงกันดีกว่าครับ และพอขึ้นไปข้างเทิง รู้สึกว่าข้างเทิงมันสิมีหยังบางอย่าง เฮ้ย นี่มันห้องเด็กน้อยที่เฮาเคยเลี้ยงตอนนั้นครับทุกคน มาโผล่นี่จั่งใดอะ แล้วก็สภาพห้องรู้สึกว่า เป็นธีมสีเหลืองหมดเลยอะ เอ้ย
นะ คิดว่าจะสู้ฉันได้อย่างนั้นหรือ เอาหัวนมทองมาให้ฉันกิน
เย้ย ตายแล้ว ตายแล้ว อุ้ย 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 ลงไปยังไงหนอ ลงไปก่อนครับทุกคน จังหวะนี้ เอาต้องไปเอาหัวนมทองให้เด็กน้อยตัวนี้กิน โอเค ไปห้องครัวด่วนเลย โอ้โห จังหวะนี้ จังหวะนี้ มันเอียง มันวินนะเนี่ย มันวิน โอ้ย อุ้ย จัมป์สแกร์ เอาละ เอาละ ฟ้าวเอาเลยครับทุกคน หัวนมทอง ปึ๊บ
นายรีบเอาให้มันกินนะ ฉันกลัวมากเลย
โอเค บิวไม่ต้องกลัว มีฉันนะคน บิว ตอนนี้บิวรู้สึกว่าเท่าที่เฮาเล่นมา บิวมันซอยเฮาทุกอย่างเลยครับทุกคน บ่ว่าสิเป็นการซอยนู่นซอยนี่ซอยนั่น และจังหวะนี้เอาให้มันสแต็ก เออ ไปกิน เออ สลบแป๊บ และจังหวะนี้อยู่ประตูบานใหม่ครับทุกคน แล้วก็สามารถเปิดได้ และนี่คือ อ๋อ ก็คือว่าเฮาต้องหาดึงคันโยก ให้อันวงกลมเนี่ยมันอยู่ระนาบเดียวกัน เอา เข้าใจแล้ว มา ดึงครับทุกคน ปึ๊บ แต่ว่านี่ได้แล้วหนึ่งครับ อันนี้สอง ปึ๊บ โอเค อันนี้สาม ปึ๊บ เรียบร้อย และวงแหวนของนิวเคลียสแห่งนี้ก็จะตรงประสานกัน แล้วก็มีเด็กน้อยลอยขึ้นมา รู้สึกว่านี่น่าจะเป็นพิธีหยังบางอย่างนะ ที่สิกำจัดเด็กน้อยตัวนี้ให้มันตายสลายหายไปครับทุกคน โอ้โห โอ้ แล้วเราต้องลงไปเก็บข้างล่างบ่ บ่แน่ใจ ไปเฮา รู้สึกว่าเขาจะให้เฮาไปเก็บลูกบอลนิวเคลียร์ที่มันแตกกระเจิงลงมาว่าหั่นนี่เด้ เก็บไปก่อนเลย ปึ๊บ อ้าว
ไม่มีทางเก็บได้หรอกนะ ถ้าอยากได้แล้วก็มาเอากับฉัน ตามมา
โอ้โห เจี๊ย โอ้ย ไปแล้ว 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 เอ้ย เจ้ย ไปทางไหน ไปทางไหนต่อวะ ทางไหนต่อ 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 เฮ้ย แล้วทางไหนต่อนี่ ไปนี่ โอ้โห มันไล่ มันไล่ บิว อ๋อ นี่ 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 ทุกคน มีแนวกั้นอยู่ มีแนวกั้นอยู่ เดี๋ยว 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 ประตูทางไหนล่ะบัดนี้ ประตูทางไหน ประตูทางไหน เอ้ย เออ เก็บไปก่อน บิว เร็ว เร็ว บิว บิว อึ๊บ จังหวะนี้บิวสิซอยเฮา ให้เฮาขึ้นไปข้างเทิงครับทุกคน ชึบ เรียบร้อย นี่เป็นห้องเก่าเฮา โอเค รู้สึกว่ามันจะไปแล้ว อุ้ย หลอนมากๆเลย ไผที่มาเล่นพาร์ทนี้ครับทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบลุ้นๆน่ะ เพราะว่ามีการไล่เฮาแล้วอะทุกคน แต่ว่าประตูฝั่งนี้ไปบ่ได้ และสิ่งที่เราต้องไปก็คือ ไปเก็บลูกบอลนิวเคลียร์ที่มันแตกกระจายไปครับ แล้วตอนนี้มันก็อยู่หม่องสวนสาธารณะ หาก็เลยนี่เด้อันนึงครับทุกคน โอเค เก็บมาใส่รวมกันปึ๊บ แล้วก็หาตามบริเวณสวนสาธารณะว่าเศษชิ้นส่วนอันนึงมันหายไปทางใด หม่องนี้ก็บ่มีครับทุกคน รู้สึกว่าสวนสาธารณะเฮาค่อนข้างที่สิกว้างอยู่จักหน่อยครับ เอ๊ะหาตั้งหลายรอบแล้วบ่ทันมีอยู่ครับทุกคนบ่ทันเห็นบ่ทันมีเลย แล้วฝั่งนี้เป็นรอยแยกครับบ่สามารถข้ามไปฝั่งนั้นได้ รู้สึกว่าเกาะหม่องเนี่ยมันสิเป็นเกาะลอยฟ้านะ เออ แล้วหม่องนี้ก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น บ่มีหยังเลย แล้วเราก็ต้องหาก่อนครับทุกคน เพื่อที่จะมาประกบกันบ่งั้นแล้วก็เราบ่สามารถกำจัดเด็กสีเหลืองได้แท้แน่นอน เอ๊ะ โอ้ยเด้เด้ วายมันปลีอยู่ในบ่อน้ำ เอาละชิ้นสุดท้ายเสียบใส่เลยครับผม จังหวะนี้มีการบีบอัดของนิวเคลียส เออ เออ บีบเลยสิ โอเค เรียบร้อย ไปดิ
ไม่ฉันเอาไม้ฉัน
ไปบิว เร็วๆ มันตามมาแล้ว อื้อหือ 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 มันตามมาไหมเอ่ย โอ้ my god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  What เอ้ย เอาละมาแก้มือใหม่จึ๊บว่างั้นเราลืมกับประตูฝั่งนี้ ช่วยเปลี้ยวเข้าเลยแล้วกันอะจึ๊บไป ไปดิ เออ แล้วจังหวะนี้เข้าไปมองรีบเข้ากับทุกคน ไปเลย เออ เรียบร้อย เกือบแม่นบ่รอดครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าเป็นฉากที่ jump scare มากๆเลยอะ แล้วเขาจะไปทางไหนนี่ อ๋อขึ้นไปข้างเทิงครับทุกคน โอเค เรียบร้อย และนี่คือ เอาละเราเก็บมาเลยทุกคน แล้วก็ทำการเอาไปใส่หม่องกลางๆแม่นบ่คิดว่านะ เอาละจังหวะนี้ ไอเด็กน้อยเอ้ย จุดจบมึงละบัดนี้เออมา เจ้ยแกคิดว่าจะจุดจบอย่างนั้นเหรอจะหนีไปไหน
นายฉันปิดประตูฉันดันมันมาอยู่นายรีบเอาไปใส่เร็วถ่วงเวลามันไม่อยู่
โอเคบิว ช่วยฉันสักพักเลยนะ โอเค เอาใส่เอาใส่ครับทุกคนเอาใส่ เออ และจังหวะนี้ เป็นการที่จะกำจัดไอเด็กผีนี่ โดยการเอานิวเคลียสสีทองใส่ไปในวงแหวนไฟแปซิฟิกแฮ่ไม่ใช่
เร็วๆหน่อยฉันไม่ไหวแล้ว เร็วๆอึดอึด
เอาละจังหวะนี้มาลุ้นกัน อื้อหือประตูใครเป็นสีไฟ โอ้อุ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแหลกแหลก
จะหนีไปไหน
เออ โอ้โห ทุกคน เฮากำจัดเด็กผีได้แล้ว สุดยอด แต่ อุ๊ย บิว เอาสู อย่าว่าหุ่นยนต์ตายฮ้างเด้อ เฮ้ย โอ้ my god อุตส่าห์มันซอยเฮา อุตส่าห์มันยับยั้งซอยเฮาอะ เชี่ย ตายเลย หรือเอิ้นง่ายๆ ฮ้างครับทุกคน โอ้โห ตลอดระยะเวลาที่มันซอยเฮาอะ ตั้งแต่เริ่มต้นพาร์ทจนถึงวินาทีสุดท้าย โอ้ บิว อุ๊ย ฉากโคตรเศร้าอะ แล้วก็มีรูปสัญลักษณ์รูปหัวใจที่แตกสลายไปแล้ว ทั้งแต่ก่อนที่มันปริ้นออกมาเป็นรูปหัวใจแบบเต็มดวง แสดงถึงการเฮาซอยเขา เขาฮักเฮา ประมาณนี้ แต่ว่าพอสิ้นสุดของมันแล้วอะ มันกลับฮ้างจากเฮาไป นี่ โคตรเสียดายเลยอะทุกคน เป็นฉากที่โคตรเศร้าเลย แล้วต่อจากนี้เฮาจะไปจั่งใดต่อ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เฮาต้องไปเอานี่ปะ อ๋อ เดี๋ยว รอให้มันระเบิดก่อนครับทุกคน โอเค เอาล่ะ จังหวะนี้เฮาจะต้องเก็บนิวเคลียสไปใส่ไว้ในหม่องนี้ครับ เออ เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ ฟ้าวเก็บไปเลย โอเค มา ทำการเปิดเข้าไป จึ๊บ ตรงล็อกพอดีครับ แล้วก็ตราสัญลักษณ์นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ของเด็กผีตัวนั้นแท้แน่นอน เอาละ มาเบิ่งกันเลยดีกว่า แต่ว่าผมนึกต้นฉากว่างันนี่ ฉากบิวที่ฮ้างไปอะ โคตรเศร้าเลยอะทุกคน เสียดาย ฮ้างจ้อย เอาละ ตราสัญลักษณ์ก็ตกตามเป้าหมาย เออ เรียบร้อยในวันที่ดือ และจังหวะนี้ข้างในเจออิหยัง เฮ้ย โอ้โห ตาหยังน่ะ
น่า เจอกันอีกแล้วนะ พี่จ๋า พี่
โอ้ย เชี่ย เออ โอ้โห โดนซุกลงมาข้างล่าง และข้างเทิงเจอจันทรุปราคาอีกสองรอบ เช็ด แล้วยังไงต่อ เฮ้ย นายมาที่นี่ทำไมอ่ะ โอ้ไม่ แกมาทำนี่ทำไมอ่ะ โอ้ my god แล้วว่างหันผมเห็นคนใส่หน้ากากอีกา เฮ้ย รู้สึกว่าจะเป็นนักปราชญ์ที่คอยปกป้องสวนแห่งนี้ แม่นบ่ ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกม The Baby in Yellow ในครั้งนี้นะครับเนาะ ก็บอกเลยว่าเป็นตัวเต็มที่ เนื้อเรื่องค่อนข้างที่สิม่วนมากๆเลย มีความแบบ มีความลับอยู่ครับทุกคนว่า คนที่ควบคุม หรือนักปราชญ์ที่ควบคุมดูแลสถานที่สนามหญ้าหม่องเนี่ย เป็นผู้ใดกันแน่ และเฮาเนี่ยก็พยายามที่สิรู้ให้ได้ว่าเด็กน้อยผีตัวนี้คือไผ เอาไปเอามาเฮาก็สามารถกำจัดมันได้ แต่ว่ามันก็ยังคงอยู่อยู่ครับ รู้สึกว่า ในเกมเนี่ยค่อนข้างที่สิม่วนอยู่ครับ ให้ทุกคนได้ลองมาโหลดเล่นกันนะครับเนาะ แต่ที่เสียดายก็คือหุ่นยนต์บิวเฮาฮ้างครับทุกคน ตลอดระยะเวลาที่มันซ่อยเหลือเฮามานี่ โคตรมีมิตรภาพกับมันเลย ถึงมันสิเป็นแค่หุ่นยนต์ เป็นโปรแกรม แต่อย่างน้อยมันก็ยังมีความฮักคือคนครับทุกคน แต่ว่าตอนจบนี่ อุ้ย โคตรเศร้าอะทุกคน เป็นเนื้อเรื่องที่แบบสนุกม่วน แล้วก็มีความเศร้าไปในตัว แต่ว่าเด็กผีนี่ผมคิดว่ามันต้องมีภาคต่ออีกแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเนี่ย ขนาดเฮากำจัดมันแล้วนะ ถืกนิวเคลียร์กระทบใส่มันแล้ว มันก็ยังบ่ทันตายตอนจบ แล้วมีหนำซ้ำมันยังพ้อ เฮายังพ้อพวกนักปราชญ์ครับทุกคน ที่ว่า เอ้ย คุณมาทำอะไรที่นี่ ว่าซั่น คิดว่านะ เฮาน่ะ เฮาเข้ามารับรู้เรื่องราวว่ามันเกิดหยังขึ้น แบบอารมณ์อยากรู้อยากเห็นจั่งซี้นะ แล้วอันนักปราชญ์ก็มาพ้อเฮาพอดี คิดว่ามันต้องมีภาคต่อไปอีกแท้แน่นอน ก็จบไปแล้วครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมโตเต็มนะครับเนาะ ทั้งหมดเลย เอาเป็นว่าในครั้งนี้คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้าครับ สำหรับไผที่อยากให้ผมเล่นภาคต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กันครับ สำหรับวันนี้ต้องพอก่อนก็แล้วกันครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย